เหนื่อยล้าเต็มที
ตอนนั้นแค่ตกใจแต่พูดไปอย่างนั้น
ไม่เห็นปลายทาง
กูไม่เชื่อ มึงพูดออกมาจากใจจริงกูรู้
ที่จิต ก็ยัง
แค่ตกใจพี่
คำ คำคำพูดแรกมันจะมันจะมามามันเป็นเรื่องจริงเสมอ
ใช่พี่ พี่เชื่อหนู
มา
อันแรกแต่มันคิดจริงแต่ที่สองมันตอแหลพี่
สั่น
อ้าวแสดงว่าเก๋ด่า
สั่นจากใจเลย
ด่าพี่จริงเลย
ไปชุบแป้ง
บอกไปเถอะกูไม่ชอบแล้วกูพูดอย่างเงี้ย
มีตัวลงมีตัวลงมีตัวลงบ้านริมบ้านริม
บ้านริมไหนวะ
อ้าว
ไหนติ๊กติ๊ก
บ้านริมนู้น
เนาะ
ไปนะโอเคนะไม่ไปแล้วนะ
เอาช่ำก่อน พี่ยังไม่มีปืนเก๋อันไว้ก่อน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไม่มีใครช่วยหนูมาได้บ้างแล้วเนี่ย
นี่เราเบนโดนยิงยังไงวะไม่เห็น
มันเขาโดนยิงข้างบ้านที่พี่เบิร์ดเขาบอกว่ามีเสียงตีน
ทางขวา
เบนเลยอ้อมไปดูมัน พี่
ที่สงสัยอะเรา
พี่เบิร์ดบอกเบนเบนมีเสียงตีนอยู่ข้างๆพี่เบิร์ดพี่เบนก็เลยอ้อมไปดู มีจริงปะวะ
จะอ้อมมันไม่ส่องมันไม่มันไม่ไม่ส่องรูดู
เหมือนอารมณ์แบบ
ไอเราก็จะพูด
เสียงอะไร
มันเสียงอะไรวะ
ตาเอ๋
เสียงอะไรบ้ามีจริงปะวะอย่างเงี้ย
ไอเราก็ลังบอกทำไมเบนซ์
ตาเอ๋
มึงไม่ส่องดูรูวะ เขามีรูให้ดู
พอเขาอ้อมไปปุ๊บแค่นั้นแหละ เสียงเสียงยิงกันนำเลย
สุบสับสุบสับสุบสับ
กับไอเลยอะ
จัดมาเป็น
เออไม่รอด
มาเป็นตัวจีนเลย ถ้าเรื่องจริงก็ทะลุอ่ะ
No no no
I got supplies. I got supplies.
คือเหมือนเด็กอยากรู้อยากเห็นนะ
อะไร
อะไรอ่ะ นี่ไงหลังคาบ้านผม
แต่เป็นเราเราก็คงจะส่องดูอ่ะ
นี่ไง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันหลบมันหลบ
เออ
หนูอยู่บนดาดฟ้านะ
มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่บ้านข้าง หน้า
Watch out. Watch out.
ระวังนะพี่เบนซ์เอ้ยพี่เบิร์ดข้างกำแพงข้างกำแพงริมสุด ริมสุดมีตัว
Watch out.
หนึ่ง
Watch out.
ข้างกำแพงเลยนะ พี่เบิร์ดมีสองตัวนะ มันมีสองตัว
เฮล
บนดาดฟ้า
ช่วยด้วย
พี่เบนระวังดาดฟ้า
ช่วยด้วย
พี่เบนระวังดาดฟ้า
เฮ้ยบนดาดฟ้าก็มี ชิบหายแล้ว
พี่เบนก่อนขึ้นมาปาสโมกให้หน่อยนะ
บวกกันเลย ดึงดึงก่อน ดึงก่อนเบนต้องดึงก่อน ดึงใครสักคนหนึ่งก่อนบวก
ปาสโมกก่อน
อ้าวเฮ้ยเฮีย
เอา
ตายมามันไม่เห็น
ปาสโมกไหนวะไม่โดนกูสักแอะเลย
เอ้า
ไอ้ปลาผิด
เบนเดี๋ยวไปหา ไปหา
Awesome.
แล้วกูจะตายแล้วพี่
เรียบร้อย
อ้า
Don't give up. Your teammates can still recall.
หนูว่าถ้าเราสู้ไม่ได้เราก็ต้องหนีอะพี่
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
มันเป็นทางที่ดีที่สุด
Awesome.
มันมันมันเหลือสองไม่ใช่เหรอ
Awesome. Thanks. Thanks.
ตัวเดียวตัวเดียวตัวหนึ่งตายไปแล้ว
รถ
หนูไม่มียา
มันอยู่บนดาดฟ้าไหนอะพี่
ลงมาแล้วลงมาแล้วอยู่ตรงศพพี่
ดาดฟ้าข้างหน้า
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
อ๋อ
อยู่กำแพงริมฝั่งนู้นเลย
มันลงแล้วเหรอ
เราได้ยินเสียง
ลงแล้วลงแล้ว น่าจะอ้อมขวามั้ง อ้อมขวามืออีกอะ
ขวาขวามัน ขวาคือเมาส์นะ
ขวาเออขวาเมาส์อะขวามือมึงอะ
เอ๊ะ
<laughs> ระวังนะตรงเนินนะ ลุ้นว่ะ
เข้าใจอะไรยากนะ
นั่นไงนั่นไง หน้ากำแพงว่ะอีก หรือไม่อะ
วิ่งไปชุบแล้วเปล่า
ไม่ไม่น่าอยู่ในบ้านแหละ
มันซุ่มอยู่นะ
หรือไม่ก็แถว อ่า
เยี่ยมันอยู่ดาดฟ้าหรือเปล่า ไม่ใช่
มามาโดดลงมายิงพี่แล้ว
ระวังนะดาดฟ้านะ
ระวังนะโดนปาดนะ
หาตัวไม่เจอเนี่ยน่ากลัว
อืม หึ
เรารีบหนีดีกว่าพี่วงมาแล้วอะตั้งสามร้อยอ่ะหนูไม่มีเลือดด้วย
ที่มันไปไหนแล้ววะ ลงมา มีรถอ่ะ กิ๊กยิงรถล้อล้อล้อส้มแม่งเลย นี่
อ้าว
มันต้องไป
ก็จะเอาไป
เดี๋ยว
มาเถอะ
ไม่ต้องไปแล้วน้องก็ไม่ต้องไปด้วยเหมือนกัน
เออว่ะ ทำไมวะ
อีหยังวะ
อ้าวตรงนู้นมี buggy นี่หว่า
เออ
เมื่อกี้รถส้มมาอีกคนหนึ่งขับ buggy ไป
ไม่ทันแล้วพี่
โธ่
ครับ
ลงไม้มีตัวปะเนี่ย ใช่ ก็ต้องตรงเข้าลงไม้อยู่นี้
หน้าไหม้นะ เฮ้ยหน้ามี
แต่ทำไม
หน้าไหม้ ทำไมหน้าไหม้เพราะรถแดดเยอะ
อืม พี่เอ้ย มีเลยเหรอพี่ ลงไม้มี
นี่ไง
เนี่ยมีเพื่อน
Please recall me. Recall me.
อื
Awesome.
มเอาเรื่องอุ้ย
Awesome.
อะไรวะ
มันมันเมื่อกี้ตัวที่หนูยิงตาย
วิ่งวิ่งวิ่ง
ตรงตรงบ้านจูบมีมีตรงตรงตรง airdrop อะ airdrop มีคนนะขวามือ
นี่ครับ หนึ่งนาที
Watch out!
ตรงทางเนี้ย
Watch out!
เราต้องอ้อมซ้าย
พันพันไอ้เบนพัน
วงก็มา โอ้วงห้าร้อยเลยเหรอ
เชี่ยเอาเรื่อง
มีใครขับรถมีคนขับรถ มีคนขับรถ
บักกี้ปะ
ไม่ไม่รถใหญ่
รถบิ๊กโชว์นะ ข้างๆมีข้างๆมีรถสีส้มอ่ะ
นี่หาเรื่องตายอีกแล้ว ไอ้นี่หาเรื่องตายอีกแล้วผัวกู น็อกน็อกน็อก
ตรงรถตรงรถตรงรถเบนซ์ตรงรถ ซูมเดี๋ยวเบนซ์ซูมเบนซ์ซูม ยิงข้างๆก่อน ตรงรถ
น็อกน็อกน็อก
หน้ารถ
หมดตายหมดตายหมด
Awesome. Awesome.
โอ้โห
Awesome.
ดึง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 
รถมาขึ้นรถขึ้นรถ
เดี๋ยว เดี๋ยว
มึงเอามาดึงก่อน
ไปดึงก่อน เดี๋ยวหนูชุบพี่เบิร์ด
อ้าวอ้าว
I'm recalling a teammate.
ไม่เห็นว่า เพื่อนโดน
Calling a teammate.
บัวเก็บยาใหญ่ก่อนนะ อย่าเพิ่งเปิดนะกล่องเนี้ยขอยาใหญ่ก่อน
Thanks.
Thanks.
ไป
รถอยู่ไปได้
มันได้อยู่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้เล่นยาใหญ่ปะ
Awesome. Awesome.
มีมี
เอาหน่อยทิ้งเลย
อะไรอะไรอะไรรีบมาเพื่อน
ปั๊มยานี้ก่อน เป็นมาตอส โอ้โหยิงไปตั้งสามตัว
หึ เดี๋ยวเดี๋ยวยิงไปตั้งสามตัว
ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อน
ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถ
ฮัลโหลผมไม่มีเลือด
ขึ้นรถ
ระเบิดบึ้ม เป็นโกโก้ครันช์เข้าวงไปเลยนะอีก ตรง
อะไร
อ้อมอ้อมมาอ้อมมาอย่างนี้แหละอ้อมมาตรงรูด้วยอ้อมมาขวาอ่าซ้าย
มัน
เอา
มีมี airdrop อยู่ข้างหน้านะระวังนะ
สวย พอไป ไปตรงรูเลยอีก ไปเอาคอเรียม อ่านั่นแหละแจมโบะแจมโบะ
อ้าวหนูไม่มียาเหรอเพิ่งจะเห็นว่าตัวเองเลือดลด จอดแล้วลงไหม
เอาลงเลย
มันก็จอดถึงที่จริงๆเนาะ
ระวังนะ
ตัวกันใหญ่เลย
อือหือ
จุ๋ม
ไหนเลือดไม่ลดวะ
ก็ลงแบบมีสติสตังค์ ถ้าไม่มีสตังค์เราต้องมีสติ
ใช่
เอาคูณหกมา
เขาเขา
เมื่อ เมื่อเมื่อเมื่อกี้ใคร
เจริญพรญาติโยม
ใครใครได้กี่ตัวบ้างอะ
ไม่ได้เลยทำไมไม่ได้ก็ไม่รู้
ได้ศูนย์
หนูได้สาม
ยิงล้มไปทั้ง เก็บงาน
ไม่ได้เก็บงานเลยมันลุก
เจริญพรญาติโยม
มันมันลุกขึ้นมาหมดเลยยิงล้มตั้งแต่แรกเลยจ้าไม่ได้เก็บงาน
มันปั๊มขึ้นมาได้หมดเลยอะ
เหรอกูยิงไปได้สองหรือสามตัวเลย
ทีแรกอะหนูยิงช่วยพี่อะหนูน็อกไอ้ตัวโล่อะตัวหนึ่งแล้วก็มาซ้ำมันก็ตาย แต่พอไอ้ตัวบ้านน่ะที่พี่เบิร์ตบอกว่าอยู่รถตัวหนึ่งอยู่บ้านตัวหนึ่งอะหนูอ้อม
Awesome. Thanks. Thanks.
มันไม่เห็นหนูหนูก็เลยยิงสองตัวไปเลย
ใช่ใช่มันยิงไอ้เบงค์ มันยิงเบงค์เจริญพรญาติโยม
เออมันยิงตะอีกมันยังตะอีกอยู่
อ๋อเหรอ
หนูไม่มียาไม่มียาน้
เกิดคิโลมาหอคิวบ้า
เอ๊ะ
ยาไหม
อือหือ
ำไม่มียาน้
ไม่มี เราก็คงไม่มี นาที เฝ้ารอกันได้เมื่อไหร่
ไปไหนต่อ
ไปนี่ไปบ้านนี้
ำเข้าวงสิคะ
เอ๊ะ
เออ
แปดวิ ไปเร็ว
พร้อมจะรับกระสุน
ใจ สู้หรือเปล่า
มึงเอากูเป็น
ไม่ว่า
เข้าบ้านนะ
โล่ใช่ไหมเนี่ย
Marked a location. Marked a location.
เข้าบ้านก่อนหนูเก็บของก่อน
เข้าบ้าน
หนูไม่มีของ
โอ้ยกระตุก
โอ้โหแม่งเบียดกูด้วย
ภาษาเขมรว่า เข้าไปตกปะเตี้ยเฮ้ย
คือเอียงวะ
เข้าบ้าน
อ่ะ
Awesome. Awesome.
อะไร
อะไรวะ ไปด้านนี้กับเรา
เฮ้ยอย่า เธอมาทำให้ฉันหัวร้อนไม่เคยเป็นมาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ข้างหน้าพี่เบิร์ดเลย
อยู่ไกลอยู่ไกล
ไปแล้วไปแล้วจะเอาเอาอีกแล้ว
แม่เราเรียกไปไหม
อ๋ออยู่บ้านอยู่บ้าน อยู่บ้านรออ้อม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 
น่าจะอยู่ตรงบ้านอะ
เอ๊ะให้เทิร์นไหมเทิร์นไหม
อ้อมวง
ฮะ มีโฮโล
ไปตามเขา
เขายังไม่มาเลยพี่สองคนน่ะคู่หูอ่ะ
เฮ้ยข้างนอกข้างบนข้างบนมี ข้างบนมีตรงนี้มี
Marked a location. Marked a location.
พี่เบิร์ดคู่หูยังไม่มา
เก๋เก๋เห็นยังเห็นยัง
Marked a location.
เอ้ยข้างบนข้างบนมีคนกลางโล่
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
ตรงหิน
โลไม่ให้แตก เอาแล้วเอาแล้ว เราปาระเบิดควันได้เลย
ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
Marked a location. Marked a location.
ตรงโล่เลยอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
Marked a location. Location.
อืม
โลไม่แตกวะ
บุ้ม ใครมีระเบิดควันไหม
เฮ้ยมีข้างข้าง
โอ้
โอ้ข้างมีตัว
ย
ข้างข้างมีอืม
หลังหิน อุ้ยเก๋ตาย
ตายแล้ว
สาม
วงบีบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วงบีบ
พี่ทิ้งผมเลย
อยู่ในบ้านอ่ะมันอยู่ในบ้านพี่
Marked a location. Marked a location.
เรียบร้อย เก้าพอ งั้นแค่นี้พอ